สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัททานตะวันอุตสาหกรรมนะครับ โครงการก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ แล้วก็สนามวอลเลย์สนามเปตองด้วยนะครับ ครับผมแล้วก็มีการจัดภูมิทัศน์รอบด้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานกันนะครับ ว่าตอนนี้งานเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ฮะงานนะครับ งานเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนี่ยสนามหญ้าเทียมนะครับ ขนาด 22 คูณ 42 เมตรครับ พร้อมระบบไฟส่องสว่างนะครับ อันนี้เป็นเสาเหล็กตั้งง่ายๆนะครับ เสาเหล็กกลมตั้งนะครับ ไฟส่องสว่างนะครับ ไฟที่นี่นะครับ ใช้ สนามบอลเนี่ย ใช้แค่ 10 ดวงโคมนะครับสนามวอลเลย์4ดวงโคมนะครับ สนามเปตอง1ดวงโคม นะครับ ด้านข้างนะครับ ก็เป็นหญ้าจริงนะครับ เป็นหญ้ามาเลนะครับ ของบริษัททีมเทิร์ฟที่ติดตั้งนะครับ มีการปรับภูมิทัศน์เพราะเมื่อก่อนเป็นแบบ เป็นดินลูกรังนะครับ แล้วก็ระดับไม่เท่ากันนะครับ ตอนนี้ ทางทีมงานก็ปรับ adjust จนจบหมดแล้วนะครับ งาน นะความสวยงามของสนามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสนามวอลเลย์กันครับ นี่ตะข่ายกั้นบอลนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ข่ายกั้นบอลนะครับ งานโรงงานอุตสาหกรรมก็จะมีการล้อมรั้วนะครับ เดี๋ยวเรา วันส่งงานเสร็จเราก็ต้องรื้อรั้วออกนะครับ วันนี้ก็คือมา เตรียมเอกสารส่งงานนะครับ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อทำการส่งงาน นะครับ ตอนนี้ อันนี้สนามวอลเลย์ครับ เห็นไหมครับสนามวอลเลย์สวยงามนะครับ จะบอกว่าใต้พื้นหญ้าก็จะมีการวางท่อนีโอเดนเพื่อรับน้ำนะครับต้องบอกว่าเพราะว่าเขาไม่อยากให้น้ำ แล้ว ไหลลงไปบนถนนหรือทางเดิน walkway เขานะครับ ก็จะมีท่อนีโอเดนด้านล่างทั้งหมดนะครับฮะเข้าเนี่ยฮะเข้ามาที่บอกเนี่ย ร่มรื่นนะครับ สนามฟุตบอลที่แล้วก็สนามวอลเลย์ที่น่าเล่นนะครับ ต้องบอกเงี้ย ธรรมชาติสุดๆครับที่นี่ ทางเจ้าขององค์กรนะครับ ก็ ต้องการ ให้สนามออกมาดูแบบเป็นธรรมชาตินะครับ เพราะว่าทางเจ้าของรักต้นไม้นะครับ รักต้นไม้และรักความเป็นธรรมชาติสีเขียวนะครับ เป็นปอดให้กับ คนในองค์กรเขานะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นสนามเปตองนะครับ ก็จะมี เก็บปรับ อันนี้ก็เก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ ก็จบงานแล้วนะครับ เนี่ยดูภาพอีกทีนึงนะครับ ครับผม ครับก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ดำเนินการทำเอกสารส่งงานทำ as built ในเรื่องของงานไฟ นะครับ ในเรื่องของแนว slope ท่อนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งงานนะครับ ก็ดีใจแทน พนักงานของบริษัททานตะวันด้วยนะครับ ได้มีสนามฟุตบอลดีๆ สนามวอลเลย์แล้วก็มีสนามเปตองนะครับ เป็นสนามกีฬา ช่วยให้ทางพนักงาน ได้มีกิจกรรมเวลาว่างนะครับ ครับผม ครับ วันนี้ผมก็ขอตัวแล้วนะครับ ขอบคุณครับ